นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศเสอิเศสพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังโสอีอิโสตังพุทธปิติอี อิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังโสอีอิโสตังพุทธปิติอีอิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังโสอีอิโสตังพุทธปิติอีอิติปิโสวิเศเสอิเศเสพุทธนาเมอี อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอีอิติปิโสวิเศเศอีอิเศเสพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอีอิติปิโสวิเศเศอีอิเศเสพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอี อิติปิโสวิเศเอีอิเศเสพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเอีอิเศเสพุทธนาเมอีอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเอีอิเศเสพุทธนาเมอี อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ